เซรามิกเป็นงานโมเสกอะฮะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วมาติดกันเป็นรูปเป็นภาพอะไรต่างๆตามแบบของศิลปินที่เขากำหนดมาอีกทีหนึ่ง มันเริ่มจากจุดเล็กๆจากพญานาคก่อนขยายเรื่อยๆจนทั้งวิหารเลยก็ว่าได้ฮะตอนนี้ แรกๆเลยในเรื่อง ที่ว่าหนักใจไหมเนี่ย คือคำถามแรกเลยในใจก็คือว่าเราจะเอาคนมาจากไหน เพราะว่าลำพังถ้าผมทำเองเนี่ยมันก็คง หลายปีนะฮะเป็น10 ปี ทีนี้มันก็มีทีมงานที่เคยร่วมงานกันอยู่แล้วเนี่ย ติดตามมา 4-5 คนนะฮะ แล้วก็มาฝึกสอนเอาที่นี่แล้วก็รับคนที่นี่ขึ้นมา เนี่ยงานมันใหญ่ก็จริง แต่เรามองให้เล็ก มองภาพรวมไว้ให้ครอบคลุมทั้งหมดแล้วเราจะรู้ว่า เราต้องทำอะไรบ้าง ปัญหาจะเกิดมีอะไรบ้าง หลังจากที่ได้รับแบบมาเนี่ย ผมก็จะมาทำความเข้าใจก่อนว่าสีเป็นยังไงของเป็นยังไงจะต้องทำอะไรก่อนหลังนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะกำหนด ว่าหัวหน้าแต่ละคนรับผิดชอบตรงไหนจุดไหนบ้างนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะคอยตรวจตราดูอีกครั้งหนึ่งคอยดูแลอีกครั้งหนึ่ง ประมาณสัก 3-4 ปีมาแล้วไปงานไหว้ครูเทพมีองค์หนึ่งก็เจาะจงมาที่ผมว่า ปีหน้านะจะมีพญานาค2ตนใหญ่ๆเลยอย่างนั้น มาให้ทำ พออยู่มาพักหนึ่งเนี่ย ก็ได้รับการติดต่อเข้ามาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งก็อ๋อทันทีเลยใช่แล้ว ผมทำงานเนี่ยผมยึดถือเอาคุณภาพงานเป็นหลักนะจะยากแค่ไหนจะแก้สักกี่ครั้ง จะต้องทำอะไรถ้าเราสามารถทำได้นะเพื่อให้งานเนี่ยบรรลุผลสูงสุดต้องทำฮะ คือสำหรับผมนี่ผมไม่ท้อ ถ้าผมไม่ท้อผมก็คิดว่าคนอื่นเขาไม่ท้อ ต้องบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจนะฮะภาคภูมิใจที่ได้สร้างงานศิลปะ ที่ตัวเอง ชอบอยู่แล้วที่ตัวเองรักอยู่แล้วนะฮะสองก็คือภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการสร้าง อาจจะบอกว่าประวัติศาสตร์ก็ว่าได้นะฮะประวัติศาสตร์ของงานศิลปะร่วมสมัย ความยิ่งใหญ่เนี่ยความอลังการเนี่ยผมว่า มันยิ่งใหญ่มากนะฮะ